อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอังคารนะครับที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา แปดโมง นะครับ ก็เช้านี้ก็รถติด เพราะว่าเปิดเทอม เปิดเทอมแล้วเนาะ ก็ วันนี้แดดสดใสเมื่อคืนฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับ แต่ไม่ได้ตกแบบ แรงโหดๆอะไรก็ลงมามีลมมีอะไรนิดๆหน่อยๆ ไม้ก็สดใสเนี่ย เดี๋ยววันนี้บางโตจะเอาไม้ไซส์กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ต้นใหญ่เต็มกระถาง ลูกค้าเอาไปเนี่ยไปขึ้นกระถางปี๊บ ได้เลยนะครับ ขึ้นกระถางปี๊บได้เลย มันก็จะหลวมๆหน่อย เนาะ แล้วก็ คือไปใส่กระถางไซส์เดิมมันก็จะเบียดเบียดมากนะครับ บางโตขายไม้เต็มกระถางที่บางโตลงเนี่ยคือเต็มกระถางแล้ว ลูกค้าเอาไปก็ไป up size ไป up size ขึ้นอีกสักนิ้วสองนิ้วนะครับ เป็น สิบสี่ สิบหก สิบแปด ได้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาลงขายก็ ลงไปเรื่อยๆแหละ จนกว่าเวลามันจะหมด เพราะว่าเดี๋ยวนี้บางโตไม่อยากจะลงคลิปนาน เพราะว่าลงคลิปนานแบบพอลงสักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย มันจะลูกค้าจะไม่ค่อยเห็น แล้วก็ฝากกดถูกใจ กดถูกใจ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ใน YouTube ใน ไลน์ ใน Face สั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลยครับ มีแอดนำหน้านะครับ ไลน์ แอด Little Garden เนี่ยนะครับ มีแอดนำหน้า ไลน์ แอด Little Garden นะครับ ใน Facebook ก็อยู่ข้างบนนะครับ มีแอดนำหน้า Little Garden ใน TikTok ก็อยู่แถวๆเนี้ย แถวๆตรงเนี้ย ใน Instagram ก็อยู่ข้างๆนะครับ ก็แอดไปที่ร้านบางโตออนไลน์เลยครับ มันจะได้สะดวก ว่องไวแล้วก็รวดเร็วนะครับ ในแชทส่วนตัว ในไลน์ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ เลี่ยงไปดีกว่า เพราะว่าบางโตไม่ค่อยได้เข้าไปดูนะครับ ก็ฝากถ้าลูกค้ากดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตาม ให้บางโตหน่อย เห็นคลิปบางโตก็กดถูกใจให้บางโตหน่อย กดกระดิ่ง ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามหน่อย เพราะว่าพอบางโตลงคลิปแล้วอ่ะมันจะไปเด้งที่ท่านลูกค้าเลย เพราะลูกค้าส่วนใหญ่จะบอกว่า ไม่ทันไม่เห็น บางที บางโตลงไปวันหนึ่งแล้วถึงจะขึ้นที่ท่านลูกค้า เพราะว่าบางคนไม่ได้กดติดตามไว้ กดกระดิ่งกดติดตามอะครับ พอบางโตโหลดคลิป เรียบร้อยเนี่ยมันจะเด้งขึ้นที่โทรศัพท์ท่านลูกค้าเลย แล้วก็จะได้เลือกต้นไม้ได้เร็ว แล้วก็ได้ตามที่ต้องการนะครับ ก็เดี๋ยวเอามามานำเสนอกันเลยแหละนะครับ นี่ เนี่ยต้นมันใหญ่อย่างนี้ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่เลยอ่ะ <laughs> ใหญ่เลยนะครับ เกินเฟรมอีกแล้วนะครับ นี่เป็น Star Pink นะครับ ต้นที่หนึ่ง นะครับ ต้นที่หนึ่ง Star Pink ขวดใหญ่มาก นี่ ต่อกิ่งไว้สองสี่หกเจ็ดนี่สินี่กิ่งของตอนี่ถ้าท่านลูกค้าไม่ชอบก็ตัดออกเลยนะ ตัดออกเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยแดด แดดเผาหน่อยนึงนะครับ แค่นั้นนะครับ โอ้ทรงสวย ต้นสวยครับ ต้นสวยทรงสวยหุ่นดี นะครับ ต่อกิ่งไว้สองสี่หกเจ็ดกิ่งนะครับ เมนใหญ่เมนสวยนะครับ ก็เป็นตัว Star Pink นี่ดอกอย่างนี้นะนี่ เห็นไหมสวยมากสวยมากนะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับก็ขายต้นละสี่ร้อยนะครับค่าส่งหกสิบ นะครับต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบสามต้นใครรับสามต้นขอพันเดียวขอค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับตามนี้เลยนะครับต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง มีม่วงดำนะครับต้นที่สองมีม่วงดำ นะครับมีแดงมีเหลืองแสงจันทร์นะครับนี่ต้นที่สอง โหดใช้ได้ครับอ้วนสวยนะครับมีเหลืองแสงจันทร์นะครับ มีม่วงดำมีแดงนะครับนี่นะครับต้นที่สอง โหดสวยต่อกิ่งไว้สองสี่ห้ากิ่งนะครับนี่ไม้หน้ากว้าง โหดใหญ่เต็มนะครับต้นที่สอง สวยใช้ได้เลยนะครับใหญ่ดีนะครับก็สั่งต้นไม้ที่ ไลน์ แอท Little Garden นะครับสั่งง่ายๆเลยนะครับแล้วก็บางตัวไม่ถ่ายรูปนะก็ดูในคลิปเนี่ยมันจะเห็นรายละเอียดเห็นไหมถ้าลูกค้าจะเห็นรายละเอียดครบถ้วนเลย นะครับถ่ายรูปมันเห็นด้านเดียวไงเนี่ยบางตัวจะหมุนให้ดูทุกต้นแหละนะครับก็ดู นะครับใครดูไม่ทันก็กดหยุดนะครับกดหยุดแล้วก็ค่อยๆเลื่อนดูนะครับเนี่ยมันจะเห็นครบ นะครับนี่ต้นที่สองสวยมากเลยก็ต้นละสี่ร้อยครับค่าส่งหกสิบสามต้นพันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับเนี่ย ต้นที่สองสวยมากมีสามสีนะมีสามสี นะครับ ต้นที่สามเป็นม่วงสักดา นะครับต้นที่สาม ต่อกิ่งไว้ห้าครับต้นที่สามนะครับ ก็เป็นไม้รุ่นเก่าเนาะม่วงรุ่นเก่าเห็นเห็นเห็นดอกยังเดี๋ยวเด็ดเด็ดให้ดูหน่อย นะครับเป็นม่วงสักดาตัวนี้นะครับเป็นไม้รุ่นเก่าแต่ดอกสวยกลวยดอกยาวนะครับแต่ดอกไม่ตกเท่าไหร่นะ ดอกไม่ตกเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ดอกมันไม่หนา นะครับเนี่ยสวย ใช้ได้ต้นที่สามนะครับม่วงสักดานะครับเป็นม่วงตัวเก่าๆนะครับก็น่าเก็บไว้ นะครับต่อกิ่งไว้ห้านะครับ อ่าต่อกิ่งไว้สี่กิ่งกลางไม่ติดนะครับกิ่งกลางไม่ติดนะครับ นะครับนี่ก็เป็นไม้ตัวเก่าๆทรงสวยๆรูปร่างหน้าตาสวดทรงองค์เอวดีนะครับต้นที่สาม ต้นที่สี่อันนี้เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับต้นที่สี่ เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์ ต่อกิ่งไว้สอง สี่ หก เจ็ดกิ่งนะครับต้นที่สี่ ต่อกิ่งไว้เจ็ดกิ่งโขดใหญ่สวย สีสันจัดจ้านนะครับใครชอบแดง แดงแบบแดงไม่เกรงใจใครก็นี่เลยนะครับแดงพญาเพิ่มทรัพย์เนี่ยแหละแดงอ่ะไม้แดงยังไงก็จัด นะครับ นี่ โขดเต็มกระถางครับต้นที่สี่นะครับ โอ้โหทรงดีครับไม้แน่นไม้แน่นแล้วก็เมื่อคืนได้ฝนด้วยโอ้โห ใบดอกนี่ชูชั่นเลยนะครับถ้าฝนตกแรงมากเนี่ยแรงกระแทกมันจะทำให้ดอก เสียดอกตกนะครับแต่เมื่อคืนฝนตกไม่แรงเท่าไหร่นะครับแรงกระแทกของฝนก็น้อยก็ทำให้ดอกนี่สวยมากนะครับสวยสวยเลยอ่ะต้นที่สี่ ต้นที่ห้าเป็น เหลืองทรัพย์เจริญนะครับมีเหลืองทรัพย์ อ๋อมีแสงจันทร์ มีแสงจันทร์มีชมพูอมม่วงนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับต้นที่ห้าต้นที่ห้านี้เป็นไม้กิ่งสูงเนี่ยเสียบกิ่งสูงเห็นปะ มันจะดูเก๊ๆกลางๆตอนตอนแรกอย่างนี้แหละนะครับแต่ว่าพอไม้มันใหญ่แล้วมันใหญ่จริงมันใหญ่จริงเนี่ยเสียบกิ่งสูง นะครับมี มีเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองมีเหลืองแสงจันทร์นะครับเหลืองแสงจันทร์เนี่ยถ้าลูกค้าเห็นอยู่ นะครับมีชมพูอมม่วงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย น่าจะมีแดงนะครับน่าจะมีแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับต้นนี้สูงสวย ไม้ทรงสูงยังไงก็ได้เปรียบนะครับพอมันใหญ่ด้วยกันแล้วไม้ทรงสูงจะดูใหญ่กว่า นะครับโขดมันจะเท่ากันยังไงก็จริงแต่พุ่มมันจะกว้างใหญ่กว่า นะครับต้นที่ห้า นะครับต่อกิ่งไว้สอง สี่ หกกิ่งนะครับสวยมากต้นที่ห้า นะครับงามๆเลยแหละนะครับ โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ต้นใหญ่มากนะครับต้นใหญ่มากเนี่ย ใหญ่สวยเลยนะครับต้นที่หกเป็น สตาร์พิงค์นะครับแล้วก็มีแดงแดงดอกใหญ่ๆตัวนี้ครับลูกค้าเห็นไหมเปล่าไม่รู้ บางอย่างมันเกินเฟรมก็มีม่วงดำครับ ต้นใหญ่เลยนะครับอันนี้ไม่ติดกิ่งหนึ่งนะครับไม่ติดกิ่งหนึ่งลูกค้าเห็นเปล่าไม่รู้นะครับบางตัวจะมองไม่ค่อยเห็นนะแดดมันส่องตานะครับต้นที่หก นะครับต้นที่หกบางตัวก็จะลงให้ละเอียดที่สุดแหละนะครับ นี่ โขดใหญ่มากอันนี้ไม่ติดกิ่งหนึ่งนะไม่ได้แก้แล้วเพราะว่าไม้มันมาพร้อมแล้วไม่แก้แล้ว ครับมีแดงแดงดอกใหญ่ๆแล้วก็มีม่วงดำ นะครับข้างบนก็เป็น อ๋อข้างบนไม่ใช่สตาร์พิงค์ข้างบนไม่ใช่สตา ไม่ใช่สตาร์พิงค์เป็นเป็นชมพูตัวเนี้ย อ่า เป็นพลอยพลอยชมพูนะครับเป็นพลอยชมพูนะครับนี่ต้นนี้ใหญ่ สวย โอ้ต้นที่เจ็ด ต้นที่เจ็ดอันนี้เป็นตอยักษ์นะครับอันนี้เป็นตอยักษ์นะครับเป็นม่วงมหามงคล นะครับมีม่วงมหามงคลอันนี้เป็นชมพูอะไรไม่รู้ เห็นปะนี่เป็นชมพูนะครับดอกยังไม่มาแล้วก็มีแดงตัวนี้ แดงหวานหวานแดงอมชมพูหวานหวานแล้วก็มีม่วงมหามงคลนะครับ ต้นที่ ต้นที่เจ็ดเนาะ อันนี้เป็นตอยักษ์นะอันนี้เป็นตอยักษ์นะครับโอ้ยไม่รู้จะเขียนตรงไหนเลยนะครับเพราะว่า โขดมันไม่ได้ยก ต้นที่เจ็ดนะครับ ต่อกิ่งไว้สองสี่หกเจ็ดกิ่งนะครับนี่อันนี้เป็นตอยักษ์ นะครับมีสามที่เห็นนี่คือมีสามนะครับนี่แต่บางตัวว่ามันเกินเกินไหม อันนี้มีแค่สามแหละมีแค่สามเกินมากไม่ไหวมันรกเกิน นะครับมีม่วงมหามงคลนะครับนี่ข้างบนแล้วมีชมชมพูแดงแดงอมชมพูตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็นชมพู นะครับนี่อันนี้เป็นตอยักษ์ต้นที่เจ็ด ต้นที่แปด ต้นที่แปดมีขาวมีขาวนะครับนี่ เดี๋ยวเด็ดออกก่อนดอกมันตกนี่ต้นที่แปดมีขาว มีระฆังทอง นะครับมีขาวมีระฆังทอง อ่า เดี๋ยวดูอีกที มีขาวมีระฆังทองแล้วก็อะไรไม่รู้ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับนี่ต้นที่แปด ต่อกิ่งไว้ห้ากิ่งนะครับต่อกิ่งไว้ห้ากิ่งโขดใหญ่อ้วนสวยนะครับ ก็เป็นไม้เสียบสูงอีกต้นหนึ่งที่ส่วนทรงองค์เอวดี นะครับรากเยอะนี่ดูดิ รากแน่นเต็มกระถางแล้วทุกต้นนี่โขดเต็มกระถางนะครับถึงจะขาย พร้อมสมบูรณ์ถึงจะขายนะครับไม้ไม่ได้เพิ่งเสียบติดนะ เสียบติดต้องเลี้ยงอย่างน้อยอีกหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับถึงจะขายเพราะว่าให้ไม้มันพร้อมเต็มที่แล้วก็เริ่มให้ดอกนะครับนี่ ต้นที่แปดนะครับสวยมากสวยใหญ่เลยรากเยอะนะครับ ต้นที่เก้าเป็นระฆังทองเหมือนกันนะครับ โอ้โหอันนี้ใหญ่เสียบสาม ต้นที่เก้านะครับเป็นระฆังทองเหมือนกันอันนี้ต้นใหญ่ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยนี้มีสีของตอแพมขึ้นมาแต่ว่าไม้มันได้ทรงแล้วก็ปล่อยนะครับต้นที่เก้าเป็นระฆังทองเหมือนกัน ดูดอกก่อนนี่นี่นี่เห็นไหม ดอกมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็น ลูกค้าเห็นไหมนี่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 ต้องเปิดให้ดูนี่ระฆังทองนะครับต้นที่เก้า โคตรสวยมาก อ้วนใหญ่สวยโอ้โหใช้ได้เลยแหละ นะครับใช้ได้เลย นะครับนี่โคตรสวยมากใหญ่สวยเลยนะครับต้นที่เก้า งามแหละงามทีเดียวแหละนะครับนี่ต้นที่เก้า ต้นที่สิบเป็นขาว ขาวนี้นะต้นที่สิบเป็นขาวแล้วก็แสงจันทร์นะครับเสียบสาม นี่เป็นขาวแล้วก็แสงจันทร์ต้นใหญ่เบิ่มเลย นะครับเกินเฟรมอีกแล้วนะครับนี่ต้นที่สิบเป็นแสงจันทร์กับขาว นะครับเป็นขาวกับแสงจันทร์นะครับต้นที่สิบ อ่าไป นะครับใหญ่สวยใช้ได้ นะครับ ต้นที่สิบเป็นขาวแสงจันทร์นะครับเป็นขาวกับแสงจันทร์นะครับต้นที่สิบ ลูกค้าเห็นชัดไหมบางโตมองมองในกล้องไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าแดดมันส่องหน้าพอดี นะครับเนี่ยต้นที่สิบ เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเห็นดอกแบบสีที่มันโดนแดดจริงๆนะครับมันจะได้เห็นเห็นสีที่มันจริงๆนะครับก็หันสู้แดดเลย นะครับต้นที่สิบ ต้นที่สิบเอ็ดนี้เป็นแสงจันทร์อีกต้นหนึ่งอันนี้เดี๋ยวบางโตจะลงคลิปนานไม่ได้นะครับโทรศัพท์มันโดนแดดอย่างนี้มันจะร้อนเร็ว นะครับต้นที่สิบเอ็ดนะครับเอาจะลงแค่เฉพาะเฉพาะแล้วกัน นะครับสิบเอ็ดนะครับนี่ กิ่งใหญ่อ้วนสวยเสียบสี่นะครับเป็นแสงจันทร์นะครับแสงจันทร์ตัวนี้ นะครับ สองต้นใหญ่มากเลยเป็นม่วงมหามงคลแล้วก็ไฉไล แล้วก็แดงตัวนี้แดงที่มีสี่ชั้นบ้างสามชั้นบ้างที่เป็นลูกไม้นะครับแล้วก็มีม่วงมหามงคลแล้วก็มีไฉไล นะครับ นี่ โขดใหญ่ ต่อกิ่งไว้ห้านะครับต้นที่สิบสองนะครับ ต่อกิ่งไว้ห้า สวยใช้ได้เลยอ้ออันนี้มีอีกสีหนึ่งนะเป็นชมพูหวานๆน่าจะเป็นเหลืองราชันนะไม่ใช่ชมพูหรอกน่าจะเป็นเหลืองราชัน นะครับต้นที่สิบสี่โขดใหญ่อ้วนสวยครับ สวดทรงองค์เอวดีมากนะครับใช้ได้เลยใช้ได้เลยต้นที่สิบสองนะครับเนี่ย นะครับต่อไว้ห้านะครับ อันนี้มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์กับ แดงไอ้ที่ อมชมพูอ่ะสองสี ครับโคตรสวย นะครับมีกิ่งห้ากิ่งไม่ติดกิ่งหนึ่งอันนี้เป็นสองสีนะมีแดงพญาเพิ่มทรัพย์กับไอ้ชมพูอมแดงดอกใหญ่ๆแล้วก็อันนี้กิ่งไม่ติดอ๋อเหรอ อันนี้กิ่งไม่ติดกิ่งหนึ่งนะครับต้นที่สิบสิบสาม นะครับโขดเบ่งกำลังเบ่งตัวใหญ่เลยนะครับนี่ ต้นที่สิบสาม ใหญ่สวยครับนี่เป็นแดงตัวนี้แล้วก็มี ตัวแดงดอกใหญ่ๆนี่ดอกยังไม่มานะครับนี่ แล้วก็อันนี้กิ่งที่ยังไม่ติดนะครับ สิบสี่เป็นชมพูทรัพย์เจริญนะครับนี่สิบสี่เป็นชมพูทรัพย์เจริญแล้วก็ ตัวดอกใหญ่ๆนะครับแล้วก็ชมพูนะครับนี่ สามกิ่งสามสีเลยครับนี่ นะครับเป็นชมพูทรัพย์เจริญ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ อ่าใช่เป็นชมพูทรัพย์เจริญนะครับเป็นชมพูทรัพย์เจริญ แล้วก็นี่นี่ตัวดอกตัวนี้นะครับนี่เนี่ยเนี่ย ชมพูตัวนี้นะครับน่าจะเป็นคล้ายๆ triple เลยแล้วก็สีชมพูอมเหลืองตัวนี้นะครับนี่ สิบสามนะครับขวดใหญ่มากต้นสูงเกินเฟรมอ่ะ นะครับต้นที่สิบสี่ นี่ ใหญ่ครับใหญ่จริงสวยจริงนะครับอลังการจริงนะครับของบางโตนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย คัดไม้ใหญ่ๆขึ้นขายก่อนเลยนะครับไม้เล็กเดี๋ยวไว้ค่อยขายเป็นไม้เหมานะ ต้นที่สิบห้ามีเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนะครับแล้วก็ห่อซับ นะครับต้นที่สิบห้า ต้นที่สิบห้าเป็นเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองแล้วก็ห่อซับนะครับ เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองแล้วก็ห่อซับนะครับนี่ สวยมาก สวยจัดปลัดบอกนายอำเภอบอกผู้ว่าบอกนะครับนี่ห้า ลงแค่สิบห้าต้นนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวโทรศัพท์มันร้อนเกินเพราะมันโดนแดดเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากัน นะครับก็ต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบ สามต้นพัน นะครับสามต้นพันค่าส่งก็หนึ่งร้อยนะครับ แล้วใครจะซื้อเป็นไม้เหมาเนี่ยมีเยอะเลยนะครับเป็นไม้แฟนซีมีอะไรบางโตคัดให้แจ๋วๆอยู่แล้ว ใครที่ให้บางโตคัดให้อ่ะ ก็มันต้นละสี่ร้อยใช่ไหม นะครับสิบต้นสิบต้นมันสี่พันค่าส่งก็ประมาณ สามร้อยสามร้อยสี่ร้อยนี่แหละ นะครับเอาบางโตขายเลยนะครับก็ใครจะซื้อเป็นไม้เหมาคะคะเลยบางโตจะคัดไปเป็นไม้แฟนซี นะครับเป็นไม้แฟนซีสวยๆแหละนะโขดอย่างนั้นเลยนะครับ ก็จะขายสิบต้นแค่สามพัน นะครับใครที่จะเอาไม้เหมาเนี่ยบางโตคัดให้นะสิบต้น สามพัน ไซส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยสิบต้น สามพัน ขอค่าส่งให้บางโตสามร้อย นะครับ ลดไปเลยลดไปเลยนะครับลดไปเลยนะครับใครจะเอาเป็นรายต้นก็ต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบ สามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับใครเอาสิบต้นก็ขอ สามพัน ขอค่าส่งก็แค่สามร้อยเท่านั้นนะครับเนี่ยมันมีอีกเยอะนะครับแล้วก็ไม้เหมาเมื่อวานที่ลงตอนเช้าเมื่อวานสี่ต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยก็มีอยู่ทุกชุดก็มีลูกค้าถามมาแล้วก็ยังไม่ได้ตอบบางโตตอบกลับไปแล้วเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือไม่รับนะครับก็ ก็ใครที่ดูคลิปไว้แล้วที่สอบถามสี่ต้นพันมาแล้วก็ก็รบกวนตอบหน่อยว่าจะเอาชุดไหนหรืออะไรยังไงครับ ไม้เหมาสิบต้น ไม้ต้นละร้อยนะสิบต้นพันส่งฟรีก็มีเยอะนะครับ ก็แถมสองแหละแถมที่บางโตคัดให้หนึ่งแล้วก็ฝากให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายอีกหนึ่งนะครับเนี่ยแถมสองนะครับก็ใครจะเอาก็เป็นไม้คละ ค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกบางโตจัดให้นะครับก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับใครจะเอาเป็นไม้เหมาบางโตบอกแล้วบางโตขายไม้เหมาบางโตจะขายถูกเลย ก็สิบต้น สามพัน ค่าส่งให้บางโตสามร้อยเนี่ยต้นใหญ่สวยเนี่ยเห็นเนี่ย เห็นเห็นเนี่ยแหละเนี่ยเห็นเห็นเนี่ยแหละเนี่ยไม่ไม่ไม่เนี่ยดูเลยนะครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่ใครจะเอาลายต้นก็ต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบนะครับ ท่านใดสนใจยังไงก็ทักทายมานะครับบางโตไม่อยากลงคลิปนานมากเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่โหลดไม่ค่อยได้แล้วก็ โทรศัพท์มันร้อนเกินด้วยเพราะมันหันสู้แดดนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับจะชอบอะไรทักอะไรดูคลิปเก่าๆก็ถามมาได้ นะครับก็ฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ใน YouTube ใน ไลน์ ในเฟซให้บางโตหน่อยนะครับสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลย ไลน์ แอท Little Garden ใน Facebook ก็ข้างบนครับ ไลน์ แอท Little Garden ใน TikTok ก็อยู่ตรงนี้ใน Instagram ก็อยู่ข้างๆนะครับสนใจอันไหนสั่งได้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับเดี๋ยวบางโตต้องไปทำอย่างอื่นต่อ นะครับก็เอาเท่าที่ที่มีเวลาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะยังไงก็ลูกค้าจะเอายังไงก็ทักมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ